มาค่ะทุกคน ตำงูเขียวกลับมาอีกรอบ ในรอบหลายเดือนบ่ได้กินเนาะ คิดอยากก็เลยสั่งอยู่ในแอปสีดำมาตำ ก่อนเฮาสิออกมาเป็นแบบนี้ทุกคน เฮาต้องเอาเส้นแบบเนี้ยยาวๆ เขาเอิ้นว่าผักกงฉ่าย หรือว่าผักอบแห้งเนาะ ผักมาจากประเทศจีนเนี่ย เส้นยาวๆแบบนี้ แช่ไว้ถึง 3 ชั่วโมง ตามจริงเส้นเพิ่นน่ะสิยาวกว่านี้เด้อ เส้นเพิ่นสิยาวกว่านี้ แต่ว่าตัดเพราะว่ามันยาวแฮง ก่อนแต่แบบเนี้ย แช่ถึง 3 ชั่วโมง ถึงสิเอามาตำ เอามาตำกิน รสชาติของเขาสิบ่มี สิคล้ายเส้นมะละกอหรือว่าเส้นบักหุ่งบ้านเฮา แบบว่าบ่มีรสชาติอิหยังเลย แต่ว่ามีความกรอบ กรอบแบบระดับ 10 ระดับล้านเลยก็ว่าได้ เวอร์ก็ว่าได้เนาะ มื้อนี้มีเห็ดขม หว่านเห็ดขมลงไป กินกับเห็ดขม แล้วก็ขนมจีนเนาะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น อุ้ย ดีใส่ตา แต่ว่าก็ตำใส่นำกันแล้วล่ะ <laughs> ตามด้วยผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อย ขออนุญาตใส่มือเด้อ ตอดใส่คักๆกันนะ เห็ดขม ฟังเสียงกรอบทุกคน ความกรอบของนางเนี่ย จะไปยำกะแซ่บ เอาเฮ็ดส้มตำแบบข่อยนี่กะแซ่บ เฮ็ดส้มตำกะแซ่บ แล้วก็ไปเฮ็ดพวก เขาเอิ้นหยังล่ะ พวกหมูกระทะนำ เฮ็ดเป็นแทนผัก พวกชาบูเนี่ยกะแซ่บ เขาจะมีความกรอบเป็นเอกลักษณ์ของเขา อีกคำหนึ่งนัวๆ ความกรอบนี่ยืนหนึ่งเลยค่ะทุกคน กรอบแบบแซ่บ บอกบ่ถืก คือแบบแซ่บ มะเขือเทศ ความเผ็ดกำลังดี โอ้โห ขนาดตัดแล้วทุกคน ยาว ยาวพี้ละ ว่ามันเป็นเม็ดละ เพิ่นเฮ็ดได้ดีดี คำนี้ใส่กับ โอ้ย แตกหมดละเห็ด ใส่กับ แซ่บบ่แซ่บ ฟังจากความกรอบ เห็ดขมดอกน้อยๆ เห็ดขมนี่ก็เก็บได้โดนค่ะทุกคน ของฝาก เพิ่นเอามาฝากตั้งแต่โดนๆ ใส่ช่องฟรีซไว้ เพิ่นต้มมาให้เรียบร้อยแล้ว มันเห็ดเบื่อเด้อ กินได้ มา คำใหญ่ๆ กรอบๆ ขออนุญาตใส่มือ ใส่ส้อมบ่ถนัดปานใด จักเพิ่นเอาผักหยังมาเฮ็ดเนาะ แซ่บ เห็ดขม ดอกงามงาม เห็ดขมนี่ก็กินแซ่บทุกคน กินกับส้มตำหรือสิมาก้อย เฮ็ดคล้ายๆ ลาบเนาะ เอามาก้อย แล้วบัดทีนี้ ตอนกินน่ะแซ่บ เวลากินน้ำ อื้อหือ แซ่บคัก ลองมาเด้อทุกคน เผ็ดแซ่บ